ต่อไป ฮะ เอาจริงดิ ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม FIFA Online 3 นะครับวันนี้เรามาเป็นตอนพิเศษกันนะฮะมาดู FIFA Online 3 Dev กันนะฮะโอเคนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ <laughs> ก็ Dev ที่ว่านี่คือมันย่อมาจาก Development นะฮะมีอยู่4ระดับด้วยกันต่อไปเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะฮะโอเคสำหรับ FIFA Online 3 Dev นี่นะฮะมีอยู่ก็มันสิ้นสุดวันที่ 6 พฤษภาคมนะรีบๆกันด้วยนะครับผมมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะ Training Camp Football Stadium นะผม Hall of Honor EP Building Up นะฮะใช้ EP ที่เหลือก็ใช้ cash กันหมดเลยนะฮะโดยเราสามารถสร้างได้แบบ2แบบด้วยกันนะฮะแบบสมบูรณ์กับแบบ ทีละส่วนนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าสมบูรณ์ก็จะอัพแบบ full upgrade นั่นแหละนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ทีละส่วนนะก็จะอัปเกรดธรรมดาแต่ว่าต้องใช้ความอดทนหน่อยนะครับผมก็มันจะค่อยๆไปได้วันหนึ่งได้ครั้งเดียวนะครับผม โดยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบสุ่มนะมันจะมีของรางวัลสุ่มให้ วันละครั้งนะฮะต่อ โดยสามารถใช้ครั้งหนึ่งได้ต่อ1วันนะครับเท่านั้นนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าผมพูดไปตรงกับภาพนะเพราะว่าตอนแรกผมอัดคลิปไว้นะอัดคลิปไว้อัดแล้วก็พูดไปด้วยนี่แหละนะฮะเอาดีๆตรงๆนี่แหละแต่ว่าจู่ๆมันก็ เสียงไม่เข้าเฉยเลยก็ต้องมาอัดย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ตรง กับเมาส์ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะฮะต้องขออภัยด้วยนะผมโอเคนะฮะ ก็มาดูกันเลยต่อไปเป็นพวกรายละเอียดกิจกรรมนะฮะผมท่านขับเรื่องออกมาอย่างนั้นแหละสวยสวยสวยนะฮะก็ Training Camp นะฮะจะได้เป็นแบบนี้นะซึ่งเป็นของรางวัลแบบสุ่มนะผมทีละส่วนนะเวลาเราเล่นทีละส่วนจะได้แบบนี้นะฮะ โดยถ้าเกิดว่า เราใช้ แบบ Hall of Honor แบบ EP Building Up ก็จะได้ตามนี้เลยนะฮะนี่ EP Building Up นะฮะ โอเคนะครับผม Build Up นี่คือ <laughs> Build Up Play อย่างนี้ป่ะนี่ก็คือสร้างแบบสมบูรณ์นะฮะก็ตามระดับของมันเลยนะฮะ สูงสุดที่ 12,000 แค่เลยเหรอโอ้โห Football Stadium นะฮะหมู 24,000 ว้าวโอ้โห แต่ว่าผมก็คุ้มผมคิดว่ามันคุ้มนะระดับ4นี่ได้ตั้งโอ้โห top 30บวก5เนี่ยนะโอ้น่าคุ้มคุ้มคุ้มผมว่าคุ้มอยู่นะฮะ โอเคนะครับผมกราฟ 16,000 ยัดแค่ <laughs> โอ้นี่ใช้ EP Building Up นะผมก็เราจะใช้อันนี้แหละวันนี้นะครับ มีบูธด้วยนะฮะแถม50กับนี่ด้วยนะฮะแล้วก็ เมื่อเราใช้ระดับ4นะผมจะสุ่มของรางวัลให้วันหนึ่งได้แบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับผมมันจะสุ่มให้เรานะตามระดับนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมอย่างแรกเลยเรามาลองอัปเกรดแบบทีละส่วนกันเลยดีกว่า โอเคลองกดดูนะฮะใช้10ล้านเลยเหรอว้าว10ล้านเลยนะจ๊ะ ก็10ล้านนะโอเคกดไปเลย <laughs> เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย185ล้านนะฮะทั้งหมดเรามี195นะฮะ มันอัพต่อไม่ได้เพราะว่ามันได้วันละครั้งไงฮะนี่อัพให้ดูนะครับผม เรามาอัพ full upgrade กันดีกว่านะมันเสียตังค์ฟรีป่ะวะเนี่ย <laughs> ตายห่าแล้วกู โอเคกดไปนะครับ นี่ full upgrade โอ้โหต่อไป90ล้านนะฮะเนี่ยมันย้อนกลับมาเหมือนเดิมอ่ะนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ90ล้านต่อไปวันนี้น้องขอมา350ล้านนะถึงจะคุ้มนะผม เลเวล3แล้วเลเวล4แล้ว50โอเคจัดไป ปึ๊บ เยี่ยมยอดไปเลยครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม งามล้ำโพธเดงานเสน่ห์สุวรรณภูมิ เหี่ยวหาอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้ต่อไปเป็นอะไรดี football stadium นะฮะ ก็เอาเป็น มันเป็น cash นะมันเป็น cash นะฮะ โอเคกดสิพี่ กดสิพี่ พูดแสดงว่าผมพูดอะไรสักอย่างอยู่ตอนนั้นนะฮะแต่ว่ามันไม่ตรงกับตอนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะผม <laughs> ขำขำขำคุณต้องใช้ cash อ่ะ ลองแบบธรรมดาดูก่อนแล้วกันนะฮะมันจะนั่นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่ากด full อีกทีนึงมันจะนั่นปะ ต้องลองต้องลอง ก็เหมือนเดิมนะแสดงว่า คุณอย่าไปกดอัปเกรดก่อนนะมันจะเสีย cash ฟรีนะผมไม่จะเสีย cash ฟรีนะ ให้กดแบบนี้ไปเลยนะฮะโอ้โหอีกรอบ2ไม่ได้ด้วยตังค์ไม่พอนะฮะ โอเคก็ full upgrade ธรรมดา นะฮะ เนี่ยนะครับผมกำลังอธิบายแน่นอนตอนนั้น <laughs> ขำตัวเองอะคือมาพูดใหม่อีกทีนึงอะนะฮะ ก็นี่มีของรางวัลให้ดูด้วยนะครับผม ต่อไปเป็น อันนี้แล้วกันฮะเป็นเวล1ไปเลย full upgrade เรียบร้อยต่อไปเป็น Training Camp full upgrade เรียบร้อยนะครับโอเค มันอัพต่อได้ไหมเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรามีอยู่ 1,900 เองนะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต่อไป ยังไม่เสร็จนะต่อไปเดี๋ยวไปเปิดไอเทมกันดีกว่านะครับโอเคเราไปเจอกันใน ID เลยครับผมในเกมได้เลยนะครับโอเคจัดไปเย่ ครับนี่ก็คือไอเทมที่เราได้มานะฮะเสียไปทั้งหมดเกือบ 300M นะแล้วก็บวกอีก30 บาทเป็น30 เคสเมื่อกี้นะฮะโอเคกดรับทั้งหมดเลยตอนนี้เป็นแพ็คผมเคลียร์ทิ้งหมดแล้วนะฮะก็จะเป็น develop ทั้งหมดเลยเป็น dot เป็น dev ทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับกดรับไปเลยมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่กันมีตังค์ทั้งหมด 3M นะมีตังค์ทั้งหมด 3M เข้ามานะเข้าพวกเลเวลพวกนี้นะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ไอ้พวกบูท ตีบวกนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยเอาอะไรก่อนดีอ่ะ นี่ก่อนแล้วกันนะฮะ รับ300รวมเบอร์เบสด้วยโอ้โหเฮ้ย 300M ที่เสียไปนะเว้ย290ก็ได้เอา300ดีกว่ามันใกล้เคียงกัน <laughs> โอเคกดเลย อู้รียุนโปเหรอนะ <laughs> รียุนโย เดี๋ยวตอนท้ายนะฮะจะมีสรุปด้วยนะครับก็อย่าลืมดูด้วยนะครับผมโอเค ต่อไปเป็น top อะไร top 100ปีนี้น่าจะดีนะปีนี้ top 100น่าจะดีนะฮะธรรมดาก่อนแล้วกันบวก2ด้วยนะ <laughs> เราจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่เล่นทั้งนั้นนะครับกดไปเถอะ ป่ะ โอ้อาลี่ ดารี่อาลี่นะฮะ top 100 EC มา ปึ๊บโอ้ใครวะเนี่ย นี่ top 100จริงเหรอเนี่ย ราคามันควรจะดีกว่านี้เปล่าวะ เสียตังค์ไปไม่ใช่น้อยๆนะเฮ้ย <laughs> นะครับ ก็ต่อไป top 50 top 30มี top 10ด้วย EC มีอันนี้มันบวกมันน่าจะดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้มีให้คัดด้วยนะฮะแต่ว่าเราไม่คัดอะเฮ้ยแต่ว่ายายาตัวเล่ถ้าเกิดว่ามันออกท้ายๆก็ดีเหมือนกันนะ เอาลามอสเก็บไว้แล้วกันนะครับผมโอ้โห โอเคเดี๋ยวเวลาลุยของกันเลย อ่ะยาย่ามาปึ๊บโอ้ยชะเมาเซอร์โอ้ยขมเมาเซอร์กู โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย โอเคต่อไปเป็น EC เปิด EC หมดก่อนดีกว่านะครับ ไปแรกลุยเลย เย่อิสโก้โอ้ตายแล้ว ผมว่าไม่ถึงแน่เลยวะ5 เมตรเด็กมาดริดมาหมดเลยวะโอ้ เป็นอะไรกับมาดริดวะเนี่ย โอ้โกดินมันก็มาดริดอยู่ดี โอ้โหไม่ต้องรู้เป็นคนมารู้ว่าเป็นเด็กมาดริดแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาดริดมาวันนี้ก็ได้นะ ไอ้บ้าเอามาพวกแบบโรนัลโดจะได้อยู่กาเลตเบลก็ได้ทำไมไม่มาโห โหน่าเสียดายนะฮะต่อไป top 30โอ้ตาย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  วัดจะถึงปะวะถึง 100M หรือยังถึง 50M หรือยังเหอะเมื่อกี้นะฮะ โอเค โอ้มาอีกแล้วโอ้โห ต่อไป เอาอีกแล้วเลย โอ้ย5 คนมาดริดหมดเลยนะฮะ ต่อไป ฮะ เอาจริงดิเฮ้ยนี่มาดริดหมดเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็มาดริด ถามจริงเหอะเป็นอะไรกับมาดริดวะเนี่ย โอ้ตายแล้วไปติดมาดริดกูรู้ไม่จำเป็นต้องมาวันนี้ก็ได้มั้งโอ้ยเวน ชิบหายแล้วไงฮะทีนี้มันจะถึง 50M หรือเปล่าโอเค มา ขอบวก6ถ้ามาเมื่อกี้อีกขอเป็นบวก6แล้วกันนะครับ มาปึ๊บเฮ้ย ต้องอย่างนี้สิ เนี่ยถึง100แล้วนะฮะตอนนี้ถึง 100M แล้วคุ้มละ กำลังจะเริ่มคุ้มแล้วนะฮะ <laughs> อีกใบหนึ่งขอมาแบบ สัก 120M แบบกาเลตเบลบวก6มาทีนี้คุ้มค่าพอจบคุ้มค่าจริงๆนะฮะ กดเลยเย่ปึ๊บ โอ้เนสต้าครับผมมันแม่งคนละฝ้ากันเลย รวมกัน 100M พอดีนะฮะ พอดีพอดีพอดีดี 100M กว่านะครับ ต่อไปเป็น top 10บวก15ก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยว top 10น่าจะเก็บไว้นะใช้ E P E C ก่อนแล้วกัน P L P ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ยาย่าตัวนี้ทำไมราคาลดเยอะจัง ตามอนลดเหลือ 100ได้เหรอตอนแรกมันแพงกว่านี้เยอะเลยนะ ดีเหมือนกันนะฮะแสดงว่าคนเปิดได้เยอะนะฮะ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าขอเป็นยาย่าตัวเล่อ่ะปึ๊บ <gasps> บุฟฟอนตกใจหมดเลยจะหายใจเข้าทำไมลึกขนาดนั้นนะโอ้ย บุฟฟอนเย่นะฮะ ต่อไปเป็น EC จะได้ขนาดไหนกันมาดูกันเลย best 10ด้วยนะเว้ย แม่ง best 10ซะด้วยนะฮะ best 10นะฮะบอกไว้นะว่า best 10นะผมขอบวก5กาเลตเบลลุยปื๊บเฮ้ย นี่มันซัวเรสโถยตกใจได้อะไรวะเนี่ย 150M เหรอประมาณ 200M แล้วนะฮะ มาคุ้มไหมคุ้มการ์ดใบนี้แหละ 100M มาใบเดียวคุ้มแน่นอนนะฮะขอ 100M ใบเดียวใบนี้แหละ 100M แน่นอนใบเดียว 100M แค่ 100M เท่านั้นถ้ามันได้ทีนี่คือจบทุกอย่าง 100M ชัวร์เลย กาเลตเบลมาอยากได้กาเลตเบลมากๆเลยตอนเนี้ย ขอลองหากาเลตเบลนะฮะ มาเถอะท่านกาเลตเบลครับผม กาเลตเบล come on man โอ้ คุ้มแล้วเว้ยน่าจะคุ้มนะผมว่าคุ้มแน่นอนนะฮะเมสซี่ด้วยนะ เมสซี่บวก4โอ้ยเมสซี่ โอเคเดี๋ยวเรามาคิดราคารวมกันเลยดีกว่านะครับผม ครับก็สรุปแล้วได้336ล้านนะครับถือว่าไม่ตรงเป้าน้องเขานะ น้องเขาตั้งไว้ที่350ล้านนะครับผมเราได้แค่336นะฮะ ชิบหายแล้วนะครับแต่ว่าก็ได้อยู่มั้งนะฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครเปิดได้เท่าไหร่บ้างหรือว่าใครลองเล่นดูบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเจอกันเย้